สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดหยังคะมื้อนี้เฮ็ดป่นกุอ่าแจ่วแจ่วแจ่วไก่ใส่พริกทอดลงไปจ้า ผู้ใดบ่มักพริกทอดสิใส่เป็นพริกสุกอ้อพริกสดหรือพริกป่นก็ได้นะคะ แต่ถ้าว่าเราทอดเนี่ยมันจะหอมกว่านะคะ ใส่พริก <coughs> พริกลงไปโขลกค่ะ สำหรับไก่นะคะสิเป็นไก่เนื้อไก่หรือว่าเอามาต้มหรือว่าสิเป็นไก่ที่เราซื้อมากินแล้วมันเหลืออย่างพวกไก่ทอดไก่ปิ้งจั่งซี้นะคะ มันเหลือก็เฮ็ดได้คือกันจ้ะเอามาโขลกนะคะแจ่วไก่ค่ะแจ่วไก่พริกทอด ใส่ขิงด้วยหอมรับรองแน่นอน นัวเลิศค่ะวันนี้สำหรับความละเอียดนะคะ ผู้ใดสิเอาแบบละเอียดมาก หรือว่าสิเอาแค่พอหยาบๆก็ได้เด้อจ้ะซื้อไก่มากินบ่เบิดแล้วฉีกฉีกฉีกตำก็ได้นะคะ ไก่ทอดไก่ต้มได้หมดเลยนะจ๊ะโขลกไปจ้ะนี่นิดเดียวแล้วตำเวลาเฮาตำแจ่วขึ้นมาแล้วสิได้บักหลายนึงเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเฮาตำแล้วเนื้อมันฟูนะคะ เนื้อมันจะฟูขึ้นเห็นบ่คะกำลังนึ่งข้าวเหนียวเสียงพัดลมได้ดังแน่โอเคมันเราจะเอาประมาณนี้นะคะบ่เอาเละแห้งบ่เอาละเอียดหลายผงนัวอ๋อโกอืมไปอาบน้ำฝนตกเพิ่นนะตกเข้ากับบ่ออกนอกบ้านละเอาน้ำปลาแดกจ้ะน้ำปลา มะนาว ความเปรี้ยวอยู่ที่ความความมักของคนเด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่มักเปรี้ยวบ่ใส่ก็ได้นะคะบักนาว แต่ถ้าตำแจ่วไก่นี่ถ้าในสูตรของแม่ใหญ่หน่อยนี่ถ้าใส่เป็นเผ็ดส้มเค็มนี่จะแซ่บมากกินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็แซ่บโขลกค่ะนะหอมค่ะชิมค่ะเผ็ดได้เปรี้ยวได้นัวได้ขาดเค็มเพราะเขาต้องกินกับผักโอเคหอมแดงขิงผักซี่นะคะใส่ลงไปจ้า คนค่ะ เขาสิบ่ตำนะคะ จะใส่วิธีคนเอา เพราะเขาบ่ต้องการให้ผักมันเละนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวมันตักใส่ถ้วยให้เบิ่งนะจ๊ะ หน้าตาน่ากินไหมเนี่ย ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับแจ่วค่ะแจ่วไก่นะคะแจ่วไก่พริกทอด ใส่ขิงรับรองว่าแซ่บแน่นอนนะคะผักกับของแม่น้อยก็จะมีพุ่นละค่ะ หลากหลายนะคะ เอามาเน้นกันที่แจ่วดีกว่าจ้ะ หน้าตาน่ากินไหมคะลองไปทำดูนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ